มาดูดิค่ะเนี่ยดูดูดู บัวได้ต้มเครื่องใน บัวต้มสุกเปื่อยแล้ว แล้วก็วันนี้บัวก็จะอ่าเขาเรียกอะไร บัวหั่นแล้วก็จะแบ่งเป็นถุงใส่ใส่ช่องแข็งเนาะเวลาเราจะทานที เราก็แบ่งออกมาเป็นถุงๆ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยบัวต้มเปื่อยแล้ว เพราะว่าก่อนจะต้มบัวก็ทั้งล้างล้างแล้วก็ใส่ล้างใส่เกลือใส่เรียบร้อยแล้ว ให้มันเปื่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะทาน คือง่ายๆ เราก็ออกมาจากช่องเฟซไปนั่นแหละหรือว่าเรา defrost ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ แค่มามาทำน้ำซุปใหม่แค่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่แต่ตอนต้มบัวใส่แค่ ตะไคร้กับใบมะกรูดโบราณเขาบอกว่า ถ้าใส่ข่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะดำใช่ไหมเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ เขาเรียกอะไรอะแคนเทนา มันก็ทุกอย่างมันเป็นเครื่องในนะคะเอาไว้เป็นเครื่องในเนื้อบางคนไม่ทานเนื้อเนาะแต่บัวเป็นคนที่ชอบทานเนื้อมากเนี่ย บัวต้มอะเปื่อยมากเลย ก่อนอะแล้วก็เวลาจะทานก็ง่ายๆ ก็ซื้อเนื้อมาใส่เนาะบางคนก็ชอบแบบเนื้อขาลายขาลัง แต่บัวมีเอ็นแก้วแล้วนะเอ็นแก้วบัวซื้อมาต้มไว้แล้วเนี่ย มันแซ่บนะทำแบบต้มแซ่บบ้านเราอ่ะ อืม ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปนะไป เนี่ย แต่รู้สึกว่าวันนี้ <laughs> บัวต้มเปื่อยไปหน่อยเพราะว่าอะไรบัวมัวทำแต่ปลา เพราะก่อนหน้านี้บัวขึ้นไลฟ์ไปนั่นแหละบัวทำปลาด้วยเออก็เลยเนี่ย มันทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้เนาะเอาไป ก็เลยลืมเลยแต่ก็ไม่เปื่อยนะกำลังพอดี คืออันเนี้ยถ้าทานแล้วกินได้เลยนะเพราะว่าบัวต้มจนเปื่อยหมดแล้ว แล้วก็ บัวใส่แต่ไคร้ใบมะกรูด รสชาติมันอร่อยแล้ว แต่วันนี้คือมันกินนั่นแหละ คือบัวทำอย่างนี้ชอบเวลาไง เวลาจะทานแล้ว เราเราจะกินทีก็ออกมานะมันสบายไง เพราะว่าพวกนี้บางทีอ่ะมันไม่ได้เจอง่ายๆนะพวกนี้เครื่องในบางทีเพราะว่า บัวไปซื้อมาจากร้าน ร้านฮาลาลนะคะ คือของเขาอ่ะ บัวชอบเพราะอะไรเนี่ยของพวกนี้น่ะ มันอร่อยอ่ะ มันไม่เหม็นคาวเขาทำสะอาดนะฮาลาลอ่ะเขาทำของเขาสะอาดมากเลย เอาไป ของพวกนี้บัวชอบทานจริงนะแต่บัวก็ต้องทำเอง บัวต้องมาล้างทุกอย่างไม่ให้มีกลิ่น <laughs> เพราะว่าบางคนที่ไอ ชอบกินนะแต่บัวก็ต้องทำเองหาสรรหามาทำกินเองเนาะนั่นแหละ ของพวกนี้จริงๆนะถ้าบางคนทำไม่เป็นต้มแล้วมีกลิ่นอ่ะนั่นแหละ บัวจะไม่กินเลยนั่นแหละเราต้อง คือ ต้มแล้วมันอันนั้นอ่ะเนี่ยใช่ไหมบัวก็รินน้ำออกอันเนี้ยเอาไป เวลาเราจะกินอีกทีก็แค่มาเนาะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป ใส่เครื่องต้มยำเข้าไปใส่พริกป่นว้าว กับแกล้มชั้นดีเลยค่ะ <laughs> ของบัวไม่มีอะไรหรอกมีแต่กับแกล้ม เอาไป ว่าแล้วในบัวก็เนี่ยเปรี้ยวปากกันเนี่ยที่จริงอ่ะมันเปื่อยเลยนะ คือมันทานได้เลยอ่ะ อืมอร่อย แล้วรู้ไหม เนี่ย ถ้ามีน้ำจิ้มแจ่วนะสุดยอดเลย เห็นไหม คือเราสามารถทานได้เลยนะคะ ชีวิตบัวก็ไม่มีอะไร เนี่ย อร่อย อร่อย มา ไม่ได้บัวจะยกแก้วแต่เวลาขึ้นไลน์นะ บัวอยู่คนเดียวอ่ะ เนี่ยรู้ไหม น้ำจิ้ม อื้อหือ อร่อย ขอใส่ดีหน่อยๆนะ เนี่ย อร่อยมากเลย จริงๆ ถ้าคนชอบทานเนื้อนี่สุดยอดเลยแหละ แต่บางคนเขาก็ไม่ทานเนื้อเนาะ เนี่ย แต่บัวเนี่ย เนี่ย คือชีวิตมาดามบัวก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ประมาณนี้แหละ ความสุขของบัวนะ มันอยู่แค่นี้แหละ ในวันนี้สบายนะเนี่ย วันนี้ อันนี้น้ำจิ้มของ คือน้ำจิ้มจิ้มแจ่วนะ เราทำเรากินได้ไปนั่นแหละ ใส่ดีขมๆไปด้วยนะคะ อืม ลองกินดิ อืม อร่อย เข้ากันมากเลย อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะที่นี่ เพราะว่าเราหาซื้อไม่ได้เนาะ อืม อร่อยอ่ะ อืม หอมไม่มีกลิ่นคาวเลย บางคนเนาะเขาจะเห็นบัว ทำอะไรก็ต้องมีแก้วไวน์ แต่จริงๆบัวไม่ได้ติดนะ <laughs> แต่บัวเป็นคนที่ชอบดื่ม ไม่ให้บัวดื่มบัวก็อยู่ได้ ดูดิเนี่ย คันเทนา อุ๊ย อร่อย จิ้มขมๆ อืม คือกำลังพอดีอ่ะ ก็ไม่ได้เปื่อยนะ ก็ไม่ได้เปื่อยมาก แต่ของพวกนี้ถ้ามันเหนียวมันก็กินยากอะเนาะ เอาไว้ บัวได้มาเยอะมากเลยนะ เนี่ยเห็นมาที่บัวต้มอ่ะใส่หม้อซึ้งนี่เลยเต็มเลยอ่ะอืม เนี่ยเราบัวต้มบัวใช้เวลาต้มประมาณเกือบสองชั่วโมงอยู่นะ สองชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่เนี่ย เอาไป มันสวยๆเขาทำมาสะอาดนะจริงๆเพราะว่าคนแขกเขาก็ทานเหมือนกันกับพวกเราเนี่ยแหละ แล้วก็มีเอ็นแก้วด้วยว้าว เอ็นแก้วบัวต้มแล้วนะแล้วก็ <clears throat> ถ้าดึงรสชาตินะเราต้องซื้อไอ้เนื้อเศษมาใส่ด้วยแล้วบัวจะชอบทานเนื้อขาลายขาลัง เอาอีกสักคำ อืม อร่อย ประมาณนี้เนาะชีวิตมาดามแจ๋วในต่างแดน อยากกินอะไรเราก็ต้องทำกินเองนะคะเราทำกินเองเนี่ยอร่อยสะอาด ไม่ต้องกังวล ดีไหมพรุ่งนี้บัวจะไปบัวไปทำงานเนาะ บัวก็จะไปซื้อขาลายมาไปต้มให้ที่ในร้าน เด็กในร้านชอบทานกันนะเนี่ย โอเค นั่นเห็นไหมพอกินแล้วติดลมนั่นแหละอร่อย อร่อยอร่อย ทำมาด้วย เดี๋ยวบัวก็จะไปต้มทำน้ำซุป เดี๋ยวคืนนี้ขึ้นร้องเพลงได้กับแก้มแล้ว อร่อยอร่อย อืม แต่บางทีอะส่วนมากนะจะไม่ค่อยเจอหรอกแต่ปีนี้อะเพราะว่าร้าน butcher นี่เขาเพิ่งมาเปิดไง บัวมาอยู่นี่เกือบเนี่ยไอเดือนเดือนมีนานี้บัวก็ครบยี่สิบห้าปีแล้วนะ บัวไม่ค่อยเจอแล้วเนี่ยเพิ่งเนี่ยเขามาเปิดร้านนี้ประมาณปีที่แล้วเนี่ย เขามาเปิดแรกๆเขาก็ไม่เอามานะพอดีบัวไปบัวถามว่า พ่อบัวเห็นเขาขายบางทีเขามีตับใช่ไหมแล้วมีพวกอะไรเนี่ยเนี่ย แต่เขามีอันนี้ด้วยบัวก็บอกว่าทำไมเธอไม่เอาพวกเครื่องในพวกนั้นพวกนั้นนะเขาบอกมีคนกินมีคนไทยชอบกินแต่เขาขายถูกมากเลยนะรู้ไหมถุงเท่าไหร่ เขาขายถุงละปอนด์เองเนี่ย ในนี้นะบัวซื้อแค่เก้าปอนด์เองนะ <laughs> จริงๆทั้งหมดนี้บัวซื้อแค่เก้าปอนด์เอง ไม่แพงเนี่ย เอ็นแก้วเอ็นแก้วจะแพงกว่าอยู่อันเนี้ยเอาไป เอ็นแก้วจะแพงเอาไป มากินต่อ อร่อยใส่ข้าวคั่วด้วย ทำไปกินไป อืม ดูไลฟ์สดให้น้องอ้วนด้วย น้องอ้วนก็ยังเก็บชั่วโมงเนาะอืม ตอนนี้อือคือทุกคนเนาะก็ต้องเนาะมีเวลาว่างตอนไหนก็ขึ้นบัวเหมือนกันนะ บัวขึ้นไลฟ์บัวไม่ strict time บัวว่างตอนไหนบัวขึ้นตอนนั้น เพราะว่า ยิ่งบัวเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์หรอก เพราะบัวเป็นคนทำงานเนาะกันไป ถ้าเราทำแล้วเราก็ต้องไอ มีความรับผิดชอบเนาะ อันเนี้ยเออก็ทำการบ้านส่งพี่ปะทูไป อืม เนี่ย เหมือนเนี้ยเนี่ย ต่อไป ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บัวด้วย โอเคเนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้